โตหวัดดีโตหวัดดีโตเอาหาย
โอ้ยอย่าเอาห้าปน
ฮะ
ขี้
เสา
ขี้อร่อยไหมต่อขี้อร่อยไหม ขี้อร่อยอร่อยอร่อยแน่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  เครื่องบินเครื่องบิน บินบินบ่อยอะบินบินบิน
เออ
ปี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 ทำ ปี ปีเปิดแล้ว
เจ้าหนีไปก่อนเถิด พี่จะฝึกหัดมาคำไว้เอง
อืม อืม ไม่ติด
ไม่ ข้าไม่มีวันทิ้งพี่หมอแน่ พี่ก็ไม่มีวันทิ้งเจ้าเช่นกัน แต่
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ กูกลับเลย อ๋อ
เอื้อแตกเรียบร้อย
ที่เต็กเลย
ขอให้พี่หมอปลอดภัยด้วยเถิด
ว้า ได้ เป็น ที่เป็น ยึดแน่เลยจะออก โอ้ย ดีจักแล้ว ดูอ่ะ ต่อเลยที่ต่อเลย ตุ้มตุ้ม
เฮ้ย เกินหน้า
ไม่ฆ่ากับใคร
ไม่รู้ดิ
เอาล่วง ไม่ดูก็ได้ ไป ว่า
เฮ้ย ไม่จะเปิดอะไรอีกเนี่ยโอ้
ต้นตัวนี้
โอ้ยตายเลย
โอ้ยตายเลยอุ้ยอุ้ย
แล้ว ขับเพื่อ
ทำเลย
โอ้ ตายเลย
เข้าทำไม ไป เออ โอ้ไปหมดเลย
เงียบดี ขยับดิเฮ้ย เฮ้ยเป็นไรวะเนี่ย
แอฮีแอฮี
อืม
แม่ แม่ เออ เออ โอ้ มืดตึบเลย
เฮ้ยเกมอะไรวะเนี่ย
ที่แปดสิบเอง
ไปดิไปดิ ขยับ
วี
เอาคือยาจืดยี่
ไอ้พูดอะไรนะ
ว้ายว้าย
ของชูด
ใครบอกชู
อะไรนะพูดอะไรนะ
ไม่รู้ใครบอก
ไม่รู้ก็ไม่รู้ แตกตรง มันเสียเลย
เงียบ เงียบ เงียบ
จับ
เงียบ เงียบเดี๋ยวไม่เอาอาหารให้เลย
จะบ้าเหรอ ไม่ค่อยเล่นเลยไง
เงียบ เงียบเงียบเงียบ เงียบเงียบเงียบหนมอะไร โดนัท เงียบเงียบ ฮ่า นะ
อย่า
แบตจะหมดห้าเนี่ย เหลือห้าเนี่ย แบตเหลือห้าเร็ว
รอดิ
แบตอะไรอ่ะ
จะดิมาติดละ
ขาเบื่อขาเบื่อ ขาเบื่ออะไรขาเบื่ออะไรอ่ะ
ไหนไม่เห็นคำเลย
โอ้นายขำขี้หมา
อะไรอ่ะ
นายขำทุกอย่างเลย
ไหนไม่เห็นคำ
ขำหำด้วย
คันอะไร
ขำมั้งขำมั้ง
กูใหญ่มั้ง กูใหญ่มั้ง
ใครคุยด้วย
ยังไม่ดึกเลย แปลกมั้ง มาแสงโอ้ยเรียนมันมาแสงเลย
ดู
เฮ้ยอย่าพูดแบบนี้หยุดเจอขาไฟยัง ปึ๊บปึ๊บเจปึ๊บปึ๊บได้ไอโฟน 5
ไอโฟน 11
อยากเก็บให้
ไอโฟน1
Oppo 2ของนาย Oppo 1หรือเปล่า
ไม่ใช่ vivo
มันเขียนว่า Oppo
Oppo 2ไง รุ่นใหม่อะ
เดี๋ยวจะต่อ
โดนัทหน้าเละ
รสชาติเหมือนอะไรวะ
ขี้
ขี้ กินด้วยดิ อร่อยมากเลย เลือดนายโคตรอร่อยอะ
อร่อย
เปล่ายุงในชอบกิน <laughs> ดูแค่ น่าตบเดี๋ยวมือแตก เอามันไม่ใช่มือตบ ผมลวก ที่ลวก ที่ลวก ไว้ลวก <laughs> เจ้ากะจี ขี้ใหญ่ หัวใหญ่ <laughs> อะไร ขี้ใหญ่ควาย หูใหญ่
หืม
ตาคูตุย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  ไม่ฉัน ซุ่มพ้นจะได้ผล ขอคนฟ้าคนฟ้าคนฟ้า
8 นาที
แบบไหนที่ มีผลอะไรอยู่ แล้วทำไมพี่ต้องกดไฟฟ้ามันโคตรดีอะมันตอนได้อะ
เฮ้ยอีก10 นาที
บทไฟโคตรดีนะพีวีโคตรดีเลยมันสตันได้อะไม่ต้องอัพผล
ซื้อผมมาสิ
ไม่ต้องอัพผล ได้อยู่แต่ว่า พีวีมันสตันได้เหมือนกูอีกสอง สรุปนะ
หืม
นี่ เงี้ยว ตุ้ม ตุ้มไปหมดตุ้มไปหมด ตุ้ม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  ตุ้ม เฮ้ยมันเจอผลเสือ ผลเสือ ถ้านายได้ผล เหรอถ้าเจอผลเสือนายจะซื้อเปล่า นายมีเงิน6 ล้านอ่ะ
ซื้อดิไม่ซื้อได้ไงอ่ะ
เออซื้อได้ไงวะอัตราที่300เอาผลนะเอ้ยสายผลนะสายผลนะไม่ต้องใช้ยามะเอ้ย